คาดโทษสูงสุดมือลักลอบเผาป่าไหม้ภูสิงห์วอดเสียหายกว่า 500 ไร่ ทางเจ้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าที่ป่าไม้ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมสำรวจความเสียหายป่าเชิงเขาภูสิงห์แหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาและธรรมชาติของจังหวัดกาฬสินธุ์หลังได้รับความเสียหายกว่า 500 ไร่ จากการเกิดเหตุไฟไหม้ป่าโหมไหม้นานกว่า 7 ชั่วโมง ขณะที่ทางจังหวัดกาฬสินธุ์คาดโทษมือลักลอบเผาป่าทุกประเภทวางโทษสูงสุดและต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ถึง 15 ปี จากกรณีเกิดไฟไหม้ป่าโหมไหม้ภูสิงห์ ด้านหลังวัดพุทธาวาสภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์โดยทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดสกัดเปลวเพลิงและทำแนวกันไฟใช้เวลากว่า 7 ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเปลวเพลิงไว้ได้ โดยเหตุเกิดเวลาประมาณ 12 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกาของวันนี้ที่ผ่านมา สำรวจเบื้องต้นได้รับความเสียหายกว่า 500 ไร่ ล่าสุดในวันนี้ที่บริเวณเชิงเขาภูสิงห์ด้านหลังวัดพุทธาวาสภูสิงห์นายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์สั่งการให้นายอัครพงษ์เขียวแจ่มผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยนางสาวแววตานรทัศน์นายอำเภอสหัสขันธ์และเจ้าที่ป่าไม้เจ้าที่กู้ภัยเมตตาธรรมกาฬสินธุ์ร่วมกับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอปปร.และเจ้าที่อส.ได้ร่วมกับพระครูสิริพัฒน์นิเทศ รองเจ้าคณะอำเภอสหัสขันธ์ลงพื้นที่ร่วมกันตรวจสอบพื้นที่หลังเปลวเพลิงสงบลง เบื้องต้นได้รับความเสียหายกว่า 500 ไร่และยังพบว่ายังมีบางจุดที่สะเก็ดไฟได้เกิดปะทุขึ้นมาอีกเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดและมีลมแรงตลอดเวลา นางสาวแววตานรทัศน์นายอำเภอสหัสขันธ์กล่าวว่า หลังเกิดเหตุป่าโหมไหม้เชิงเขาภูสิงห์โดยต้นเพลิงนั้นจากบริเวณด้านหลังภูสิงห์ทุกฝ่ายได้มีการระดมกำลังฉีดสกัดเปลวเพลิงและทำแนวกั้นไฟอย่างสุดความสามารถกระทั่งเวลาประมาณ 19:30 น.ของเมื่อคืนที่ผ่านมาในภาพรวมนั้นสามารถควบคุมได้แต่ก็ยังคงมีเจ้าที่คอยลาดตระเวนตลอดคืนเพื่อป้องกันการปะทุและลุกไหม้อีกเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งแล้ง และมีกระแสลมแรงตลอดเวลา อย่างไรก็ตามเพื่อความมั่นใจว่าเพลิงได้สงบและดับสนิทไม่เกิดการลุกลามขึ้นมาอีกในวันนี้จึงได้ร่วมกับทางเจ้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องสำรวจความเสียหายพบว่าพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้ป่าได้รับความเสียหายประมาณ 500 ไร่ไม่มีทรัพย์สินของทางวัดเสียหายและไม่มีเจ้าที่ได้รับบาดเจ็บ ทางด้านนายอัครพงษ์เขียวแจ่มผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า จากการสำรวจบริเวณต้นเพลิงซึ่งอยู่บริเวณเชิงเขาและด้านหลังของพุทธาวาสภูสิงห์ประกอบคำให้การของชาวบ้านในละแวกนั้นทราบว่า สาเหตุของการเกิดไฟไหม้ป่าครั้งนี้เกิดจากการกระทำของชาวบ้านซึ่งโดยทั่วไปที่เกิดเหตุนั้นจะมีในลักษณะเดียวกันก็คือต้องการเผาป่าเพื่อที่จะได้ให้มีอาหารป่าเกิดตามธรรมชาติขึ้นมาใหม่ในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงโดยหลังจากเกิดไฟป่าอาหารป่าจำพวกผักหวานป่าหน่อไม้เห็ดป่าหรือยอดไม้บางชนิดที่รับประทานได้จะเริ่มผลิใบสามารถหาเก็บได้ง่ายโดยหารู้ไม่ว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการทำลายป่าและทำให้สัตว์ป่าที่เป็นอาหารสูญพันธุ์จากการถูกไฟไหม้และยังเป็นการกระทำความผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงอีกด้วย นายอัครพงศ์กล่าวอีกว่าสำหรับพรบคุ้มครองป่าทุกประเภทและพรบคุ้มครองสัตว์สงวนได้กำหนดบทลงโทษไว้สูงมากทั้งนี้ ในส่วนของประกาศจังหวัดกาฬสินธุ์โดยนายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ออกประกาศห้ามมิให้มีการเผาลักลอบเผาป่าโดยเด็ดขาดโดยออกประกาศประจำปี 2565 กำหนดระวางโทษผู้ที่ทำการจุดไฟเผาป่าและปล่อยให้ลุกลามเข้าไปในพื้นที่ป่าถือว่ามีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยป่าไม้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีและปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ หรือเผาป่าเสียหายพื้นที่เกิน 25 ไร่ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 15 ปีและปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาททั้งนี้ทางจังหวัดได้มีคำสั่งให้ส่วนราชการฝ่ายปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกแห่งปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดครับ News24 สถานีประชาชนสมบูรณ์นาสาธรภาพข่าวสามารถเมฆใจดีรายงาน